สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสตม.พร้อมด้วยชุดสืบสวนร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมสืบเนื่องจากกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง1ร่วมกับกองกำกับการ1กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ได้ร่วมกันสืบสวนและทราบข้อมูลจากสายลับว่ามีชายชาวจีนมีพฤติการเกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบนำชุดตรวจ ATK COVID-19 ผิดกฎหมายจากประเทศจีนเข้ามาที่ประเทศไทยและอยู่ต่อในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายหลบซ่อนอยู่ที่บริเวณเขตบางบอนกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่จึงได้จัดกำลังชุดสืบสวนติดตามตัวบุคคลดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้เดินทางเฝ้าสังเกตการณ์ที่บริเวณที่เกิดเหตุพร้อมทั้งสืบสวนหาข่าวเกี่ยวกับขบวนการลักลอบนำเข้า ATK COVID-19 ผิดกฎหมายจนกระทั่งพบคนต่างด้าวสัญชาติจีนลักษณะตรงตามที่สายลับนั้นได้รับแจ้งไว้ทราบชื่อภายหลังคือนายไห่หนิงอายุ 31 ปีสัญชาติจีนเมื่อคนต่างด้าวเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แสดงอาการตระหนกตกใจและรีบที่จะขึ้นรถยนต์ส่วนตัวขับออกไปเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเพื่อขอทำการตรวจเอกสารประจำตัวหรือหนังสือเดินทางและทำการตรวจสอบสิ่งของภายในรถยนต์คันดังกล่าวกลับไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใดแต่เมื่อนายไหหนิงนำหนังสือเดินทางมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมให้ตรวจสอบเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูโดยละเอียดพบว่าในหน้า 24 ของหนังสือเดินทางดังกล่าวพบว่ามีพิรุธมีรอยตราประทับการเข้าเมืองและประเภทวีซ่าหลายรายการจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวนายไหหนิงมาตรวจสอบข้อมูลการเดินทางเข้าออกอีกครั้งปรากฏว่าข้อมูลพบเพียงว่านายไหหนิงเดินทางเข้ามาและได้ขออนุญาตอยู่ต่อในราชอาณาจักรวันอนุญาตสิ้นสุดและไม่ได้ขออนุญาตอยู่ต่อในราชอาณาจักรอีกแต่ประการใดนอกจากนี้นายไหหนิงยังเกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบนำชุดตรวจ ATK COVID-19 ผิดกฎหมายอีกด้วยซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะได้สืบสวนขยายผลต่อไป